Preview. Preview.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการ Talk with Dean วันนี้ก็มีหลากหลายเรื่องราวนะครับที่จะมาสื่อสารให้กับพวกเราได้รับทราบกันนะครับ ครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ หลายคนก็อาจจะเห็น สวนโดยรอบของอาคารคณะเกษตรกำแพงแสนนะครับ มีความสวยงามมากมายนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ งานอาคารสถานที่และยานพาหนะของคณะเกษตรกำแพงแสนนะครับ ซึ่งได้มีความร่วมมือกับอาจารย์และนิสิตที่ทำปัญหาพิเศษ การออกแบบการจัดสวนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะทำให้ภูมิภูมิทัศน์โดยรอบของคณะเกษตรนอกจากมีความสวยงามแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นห้องเรียนให้กับนิสิตได้มีการฝึกปฏิบัติจริงได้ด้วย อันนี้ก็ถือเป็นการตอบผลลัพธ์การเรียนรู้หรือว่า outcome based education นะครับ อันนี้ก็ถือเป็นกิจกรรมที่ดีเยี่ยมมากเลยนะครับ เมื่อเราพูดถึงพื้นที่ของคณะเกษตรกำแพงแสนเนี่ยเราก็มีพื้นที่ที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่จะตอบสนอง เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอนหรือการวิจัยหรือการบริการวิชาการนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานีวิจัยกาญจนบุรี ซึ่งสถานีวิจัยกาญจนบุรีนั้นก็อยู่ในตำบลวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นพื้นที่ในเขตสปกและถือเป็นพื้นที่อับฝนนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั้น ทางทีมงานของคณะเกษตรกำแพงแสนก็ได้ลงพื้นที่สำรวจแหล่งน้ำใต้ดินนะครับ ร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดีเซลสวนบุรี ซึ่งท่านสังกัดภาควิชาวิทยาศาสตร์พื้นพิภพคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้งนี้เพื่อทำการวิจัย ในด้านของปัญหาและหาแนวทางการใช้ประโยชน์การใช้น้ำใต้ดินในสถานีวิจัยกาญจนบุรีครับ คณะเกษตรกำแพงแสนในขณะนี้นะครับก็มีกิจกรรมโรงเรียนเกษตรอภิรมย์นะครับภายใต้โครงการ Eco Green Agricultural Products แต่ว่าสินค้าทางการเกษตรแบบครบวงจรเนี่ยไม่ทราบ อาจารย์มีแนวคิดตรงนี้ยังไงครับในโครงการนี้ครับ
ครับก่อนอื่นสวัสดีคณบดีก่อนนะครับก็ยินดีที่คณบดีได้มาเยี่ยมชมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ในพื้นที่นี้นะครับก็เดิมทีเป็น ในโครงการ Eco Green เนี่ยเราสร้างขึ้นมาเพื่อตามนโยบายของคณบดีในการสนับสนุนเรื่องของการบริการวิชาการ การถ่ายทอดองค์ความรู้ แล้วก็ การจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร แต่ว่าในส่วนของสินค้าทางการเกษตรเนี่ยมันมีประเด็นก็คือเราไม่ได้ เป็นเหมือนร้านค้าทั่วไป
ครับ
นะครับมันเป็นจุดที่เราใช้ในการฝึกให้นิสิตได้เข้ามามีส่วนร่วม
อืม
นิสิตอาจจะผลิตสินค้าแล้วก็เข้ามาจำหน่ายในขณะเดียวกันเนี่ย ในในแนวทางก็คือเรายังเปิดกว้างให้กับผลิตภัณฑ์ที่มาจากศิษย์เก่า นะครับ
อ๋อครับ
นั่นทำให้เราได้เกิดความเชื่อมโยงกับความหลากหลายในพื้นที่แล้วก็รวมถึงเครือข่ายต่างๆด้วยครับซึ่งจะเป็นผลดีกับมหาวิทยาลัยเองในอนาคตนะครับ
ครับ
ในส่วนของ มีโครงการหนึ่งครับที่ที่เราเพิ่งได้เริ่มทำมาก็คือโรงเรือนเกษตรอภิรมย์นะครับโรงเรือนเกษตรอภิรมย์เป็นเป็นโครงการที่เรา เปิดมาเพื่อจะฝึกสอน บุคคลภายนอกบุคลากรหรือว่าจะเป็นนิสิตด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าเป็นไม่ใช่เป็นวิชาเรียนนะครับแต่ว่าให้เขาได้มาฝึกปฏิบัตินะครับตั้งแต่วางแผนการผลิตนะครับการหยอดเมล็ดการเพาะเมล็ดโดยโดยรุ่นแรกนี่เราจะใช้เรื่องของการเมลอนเป็นต้นแบบ
ครับ ครับแล้วนี้อาจารย์จะมีสักกี่รุ่นครับหมายถึงว่า
นะครับ ต้องแล้วแต่ความสนใจแต่ผมว่าในรุ่นแรกที่เราได้รับเนี่ยก็คือรุ่นที่หนึ่งเราเพิ่งเริ่มนะครับ
ครับ อ๋อครับ
ซึ่งรุ่นที่หนึ่งก็ผลตอบรับดีนะครับแล้วก็ ผู้ที่เข้ามาก็เป็นผู้ที่เหมือนกับ จากจากพื้นฐานเลยคือไม่มีเลยต้องการจะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตต้องการที่จะเข้าไปสู่เรื่องของการเป็น เขาเรียกว่าผู้ประกอบการในอนาคตเพราะฉะนั้นในรุ่นที่หนึ่งเนี่ยก็คิดว่าจะเก็บเกี่ยวเดือนพฤษภานี้
ผู้ประกอบการได้ไหมครับ ครับ ครับเอา
นะครับผลผลิตอยู่ในเกณฑ์ ผมถ้าเป็นผมก็คืออยู่ในการประมาณ A ยังไม่ A A บวกบวกนะครับเพราะว่าเกษตรกรคือคือผู้เข้าอบรมเนี่ยเป็นรุ่นใหม่นะครับแต่ว่าได้ผลผลิตระดับนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะครับผลผลิตเก็บเกี่ยวเมื่อในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยก็จะมี
ครับ
บางส่วนจำหน่ายอยู่ที่ที่ที่ร้านค้าของเราด้วยนะครับก็จะเห็นว่าความเชื่อมโยงตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่ต่อเนื่องกันทั้งหมดนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นผมว่าโครงการ Eco Green Agricultural Product นี้ก็ถือว่าเป็นเส้นทางการเกษตรแบบครบวงจรนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมนี้ผมมองว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับอาจารย์เพราะว่าถ้า Product หรือผลิตภัณฑ์ของเรานะมีคุณภาพที่ดีนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเราสามารถที่จะไป วางขายที่ The Premium at เค ยู ได้นะครับซึ่งซึ่งเราต้องมีคุณภาพจริงๆแล้วก็มีความหวานมีความสดแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกิจกรรมตรงนี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่มีความร่วมมือกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นักวิจัยนะครับนิสิตนะซึ่งตรงนี้มันมันมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากแล้วก็ผู้ที่มาเรียนเนี่ยเท่าที่ผมทราบนะครับก็อาจจะมีทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันอันนี้ก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์นะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของ engagement ที่ค่อนข้างจะดีมากนะครับเป็นภาพภาพที่ดีนะครับเพราะงั้นผมเข้าใจว่า โครงการ Eco Green Agricultural Product หรือว่าสินค้าทางการเกษตรแบบครบวงจรเนี่ยเข้าใจว่าเราจะต้องมี กิจกรรมพวกนี้ออกมาเรื่อยๆแล้วผมก็ จะมาเล่าให้กับพวกเราฟังกันในโอกาสต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านรองคณบดีฝ่ายวิจัยบริการวิชาการและวิเทศสัมพันธ์นะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรชัยณรงค์รัตนกรีธาคุณเป็นอย่างมากนะครับที่ให้ข้อมูลที่ดีสำหรับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคณบดีเช่นกันครับและอย่าลืม ให้การสนับสนุนต่อไปนะครับ
ครับด้วยความยินดีครับอาจารย์ครับกลับมาพบกับรายการ Talk with Dean พูดง่ายๆสไตล์คณบดีอีกครั้งนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารที่สำคัญของคณะเกษตรกำแพงแสนนะครับขอบคุณครับ